สวัสดีนะครับ ชื่อเซนนะครับ อาจจะพูดเร็วไปนิดนึงเพราะตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าตื่นใหม่ด้วย แล้วก็ตอนแรก เดี๋ยวสวัสดีอาจารย์สมหวังนะครับ คือตอนแรกก่อนจะมารู้สองเนี่ย ผมก็ปฏิบัติแบบ ค้นหาวิธีให้พ้นทุกข์ ประมาณปี62เนาะ ค้นหาทางพ้นทุกข์ต่างๆ ว่า ทำไงให้แบบเราทำอะไรลงไปแล้วแบบพ้นทุกข์จากตรงนั้นอย่างเงี้ยครับ และทีนี้ ก็ได้ไป เขาเรียกอะไรนะกรรมฐาน4เดินหนอยุบหนอพองหนอนะครับ ซึ่งมันใช้ได้จริงๆ แต่พอออกมาจากการปฏิบัติแล้ว มันใช้กับชีวิตประจำวันไม่ได้เลยอะครับ มันทำให้เราแบบกลายเป็นเครียดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย จนแม่สองแนะนำมาหาอาจารย์สมหวัง เชื่อไหมครับว่า10 นาที ผมแบบคลิกแล้วก็ จะเรียกว่าบรรลุไม่ได้สิเดี๋ยวมันเกินไป รู้ดีกว่าเนาะรู้ขึ้นมากับรู้สองเนี่ยครับแบบรู้ภายใน10 นาที ซึ่งตัวผมเนี่ย ไม่เคยเป็นมาก่อนเขาเรียกว่าอะไรเบาทั้งร่างกายและจิตใจ มันเบาแบบพูดไม่ถูก ซึ่งสภาวะเนี้ยไม่เคยเกิดเลย และเราไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไร จนมาถามอาจารย์สมหวังว่าอาการนี้คืออะไร จนอาจารย์ได้บอกว่าคือนิพพานผมว่าฮะนิพพานเนี่ยเหรอเป็นแบบนี้ มันไม่ใช่มั้งอะไรเงี้ยก็ยังมีข้อสงสัยอยู่นะครับ เหมือนที่น้องถามเมื่อเช้าเนาะว่าอะไรคืออะไรยังไงความสงสัยเกิดขึ้นมากมาย แต่พอผ่านไปสัก 2-3 วัน เจออาจารย์อีกครั้งหนึ่งที่บนม่อน วันนั้นแหละอาจารย์ได้เปรียบเทียบต่างๆ การมองอย่างเงี้ยครับสมมติถ้าเรามองตรงนี้ เรามองเป็นอะไร ก็คือมันไม่มีอะไรเลย ก็คือเหมือนเราไม่ต้องปรุงแต่งต่ออย่างเงี้ยครับ อ่าฮะก็เลยอ๋อ อ๋อขึ้นมาแต่ในความอ๋อนั่นน่ะอ๋อแบบรู้นะครับไม่ใช่อ๋อแบบคิดนะครับ ถ้าอ๋อแบบคิดคือเราจินตนาการอยู่ แต่ถ้าอ๋อหรือเออย่างเงี้ย ในความอ๋อนั่นน่ะคือแบบว่าเห็นแต่ไม่คิดประมาณนี้ที่ผมเข้าใจนะครับ ก็คือมันจะแบบเบาแล้วก็โล่งมาหมดเลย ประมาณนี้ครับ ใช่ก็คือ ซึ่งสภาวะเนี้ย ถ้าคนเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่เคยผ่านมาก่อน จะไม่รู้ว่าคืออะไร แล้วก็พูดไม่ถูกว่าเป็นยังไง ซึ่งศัพท์ธรรมะต่างๆเนี่ยครับผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าศัพท์อันนี้แปลว่าอะไร อย่างเมื่อวานคุยกับพี่มงคลเจโตผมถามว่าพี่มงคลเจโตแปลว่าอะไร ซึ่งเราไม่รู้เรารู้แค่สภาวะแบบนั้น เพราะเราไม่เคยเรียนธรรมะมาเลยอย่างเงี้ยครับอ่าฮะแต่เรารู้แค่สภาวะเมื่อเกิดและนั้นๆขึ้นมา ใช่ครับประมาณนี้ แล้วก็พอ เราก็เป็นวัยรุ่นอยู่เนาะเราก็ต้องเอา คำสอนหรือการที่เรารู้สองเนี่ยมาใช้กับชีวิตประจำวันเนี่ยครับ มันใช้ได้นะครับ เพราะบางครั้งเรา เจอคนมากมายไก่กอง เราเห็นถ้าเป็นเมื่อก่อนเราอยู่นั่งอย่างนี้ปุ๊บเห็นข้างหน้ามีคนทะเลาะกันหรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะเข้าไปร่วมละเอาไปยุ่งกับเขาเกิดทะเลาะกันสองฝั่งสองฝ่าย แต่ตรงเนี้ยพออยู่เฉยๆปุ๊บมันเห็น เห็นแต่แปลกเฮ้ยทำไมเราไม่ไปยุ่งกับเขาไม่ไปร่วมกับเขาแค่นี้ครับมันไม่มีอะไรเลยซึ่งมันก็ทำให้ผมสบายใจและเชื่อไหมว่า เราสบายใจปุ๊บ ไอ้สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นประจำการทะเลาะกันอย่างเงี้ย มันหายไปเลยนะหายเพราะว่าเมื่อเรา ไม่ไป ร่วมกับมันสิ่งนั้นที่เกิดปุ๊บมันก็หายไปเองหายไปเองหมายความว่ามันไม่มีใครทะเลาะกันเขาคงงงว่าเอ๊ะเราเป็นอะไรทำไมครั้งนี้เราไม่มาร่วมกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าทั้งเราและเขาหายไปเลยก็ไม่มีเรื่องเกิดมาไปเลยประมาณนี้ครับอันนี้คือมันใช้ได้จริงๆชีวิตประจำวันของแบบวัย30เนาะอันนี้ยังต้นๆอยู่ครับผมประมาณนั้น ครับ
แล้วช่วงรอยต่อที่ว่าเปลี่ยนจาก ที่เราอยู่รู้หนึ่งรู้สองเนี่ยช่วยอธิบายสภาวะที่มันเกิดความเข้าใจให้ฟังหน่อยครับ
รู้หนึ่งรู้สอง คือ การรู้หนึ่งของผมใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเกิดอารมณ์ผัสสะต่างๆเข้ามาอย่างเงี้ย ร่างกายมันตอบโต้ละเหมือนตอนนี้ผมกำลังคุยกับพี่ๆอยู่แล้วมือผมทำอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าผมเมื่อก่อนผมรู้หนึ่งปุ๊บนะผมจะเอ้าดึงกลับมาแต่ถ้าผมรู้สองปล่อยมันไหลไปแต่ในความไหลผมเห็นนะเห็นแต่ไม่ต้องไปกำหนดกับมันไม่ต้องไปดึงกลับมาคือมันจะไหลไปทางธรรมชาติอย่างเงี้ยครับอย่างนี้พอถูกไหมครับอาจารย์
ครับครับก็คือรู้ธรรมชาตินะครับ
ใช่มันจะไม่คิดอะไรเลยบางครั้งเอ๊ะมาแรกๆผมก็ถามอาจารย์ตลอดนะอาจารย์อย่างนี้เป็นยังไงเป็นยังไงพอผ่านไปสักพักนึง ที่ไม่ถามเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะถามแล้วคือมันจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยครับมันไม่มีอะไรเลยอยู่เฉยๆอย่างเงี้ย อย่างผมคุยกับพี่ผมรู้คุยอะไรกันแต่ผมไม่เอาแบบ เข้ามาจดจำแต่มันจะเรียกว่าอะไรสันมันจะมาเองรู้ว่าเราคุยอะไรอย่างผมคุยกับพี่พี่คุยกับผมผมรู้ว่าพี่คุยอะไรกับผม ถูกปะแต่ผมไม่เอาไปจินตนาการตามต่อ เพราะความจินตนาการคือความคิดไงครับมันก็เลยแบบ ไหลไปเรื่อยแล้วอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่างเงี้ยครับจนทุกวันนี้ก็เอามาใช้ทุกประจำวันได้ ก็คือแบบอาจจะพูดเร็วนิดนึงเนาะครับ
ไม่เป็นไรครับ สอบถามหน่อยไอการรู้สองเนี่ยมันต้องไปบังคับอะไรไหมเจอความคิดจะไปดับความคิดไปมีการกระทำอะไรไหมรู้สองเนี่ย
ตอนแรกต้องยอมรับว่ายังคิดอยู่เพราะมันเรายังไม่แน่ชัดแต่พอผ่านมาประมาณสัก2 เดือนก่อนเจออาจารย์ทุกวันนี้มันเห็นนะครับเห็นทุกอย่างเลยความคิดเห็นหมดแต่มันจะมีตัวรู้สองดึงกลับมาตลอดเลยภายในวิเดียวแป๊บเดียว อย่างตอนนี้เวลาคุยผมถามว่าผมไหลไหมมันก็มีบ้างเพราะเรายังไม่แบบบรรลุจริงๆเนาะครับเนาะมันไปปุ๊บนะครับมันจะดึงกลับมาโดยอัตโนมัติ ใช่มันไม่มีอะไรเลยครับผมจะพูดยังไงดีซึ่งสภาวะเนี้ยเอาง่ายดีกว่าผมขอยกตัวอย่าง การรู้สองที่ผมเคย เจอมาเนาะอย่างผมคุยกับคนไทยเหมือนกัน เราจะรู้ว่าคุยอะไรโดยไม่ต้องมาคิดมันผ่านเข้าหูมันจะขึ้นไปเลยว่าแปลว่าอะไรอะไรยังไงแต่ถ้าเราคุยกับต่างชาติว่าจะเป็นฝรั่งหรือญี่ปุ่นแล้วแต่เราพอเขาคุยกับเราปุ๊บใช่ไหมครับเราจะคิดละอ๋ออันนี้แปลว่าอะไรอันนี้แปลว่าอะไรซึ่งนั่นแหละคือรู้หนึ่งเพราะเรายังเอามาคิดอยู่แล้วมันแปล ถูกไหมครับใช่แต่ถ้าเราคุยกับคนไทยเหมือนอย่างเงี้ยมันเข้ามาในหัวเราเลย เรามันเลยผ่านไปอ๋อเราไม่ต้องแปลไม่ต้องคิดมันไหลตามธรรมชาติไปหมดเลยอันนี้ถูกต้องไหมครับ
ครับครับก็ครับก็ถูกต้องระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดไปรู้สองปุ๊บมันจะรู้แบบว่างๆไปเลย
ใช่ครับมันจะไม่คิดอะไร
มันจะไม่มีการปรุงแต่ง
ใช่ครับ
มันจะรู้แบบสักแต่ว่านะครับ
เวลาเห็นอะไรอย่างผมหยิบผมรู้ว่าผมหยิบผมรู้ว่าผมยืนรู้ว่าเดินแต่มันไม่คิดว่าต้องเดินไปไหนหยิบทำอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเห็นของมันเองหมดเลย อ่าฮะประมาณนี้
คือรู้สองมันไม่ใช่ความคิดนำหน้า รู้มันรู้เลยอย่างเงี้ยถ้าเกิดไปรู้หนึ่งมันจะคิดก่อนนะ มันจะคิดก่อนมันจะคิดค้นมันจะก็เรียกว่าอะไรจะแจกแจงจะอะไรทั้งหลายเนาะหรือกรณีเกิดความโกรธก็จะไปดับความโกรธจะไปทำให้มันผิดเพี้ยนจากธรรมชาติ
ใช่
ถ้าเกิดรู้สองเนี่ยมันจะเป็นรู้ว่างๆรู้ไปเลยอย่างเงี้ย นะแล้วมันรู้แบบว่ามันเข้าใจมันคือเป็นปัญญาที่มันเข้าใจว่าอ๋อไอตัวสิ่งที่ถูกรู้มันถึงมันจะเป็นอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจก็เหอะเราก็แค่รู้ไงฮะพอรู้ปุ๊บเนี่ยไอตัวอารมณ์มันก็เลยทำร้ายเราไม่ได้เพราะมันเป็นอาการที่มันขึ้นมาแล้วเราเข้าใจเขา พอเข้าใจเขาปุ๊บเขาก็จากไปเอง โดยที่มันจะต่างจากรู้หนึ่งตรงที่ว่าบางทีจะไปคิดบวกเนี่ย เราโกรธใครอะไรใครเราจะไปคิดบวกเนี่ยมันก็คือคิดซ้อนคิดอ่ะ มันก็เลยไม่จบแต่รู้สองเนี่ยมันรู้แบบอิสระรู้แบบว่างๆรู้แบบเข้าใจว่าธรรมชาติมันมีฝั่งสิ่งที่ถูกรู้กับธาตุรู้ที่เขารู้ อย่างกรณีผมเปรียบเทียบก็เหมือนเนี่ยที่ลำโพงอย่างเงี้ย ลำโพงกับตัวเราเนี่ยมันก็คนละอย่างกันไอ้ตัวธาตุรู้ก็เหมือนกันที่แต่ตัวธาตุรู้อยู่ข้างในไงฮะ ตัวธาตุรู้ก็ไปเห็นในสิ่งที่ถูกรู้ก็คืออารมณ์มันก็เหมือนเนี่ยตัวเรากับลำโพงมันก็แยกคนละส่วนตัวธาตุรู้กับสิ่งที่ถูกรู้ที่เป็นอารมณ์มันก็คนละส่วนเราเข้าใจแค่นี้ มันก็เลยทำอะไรเราไม่ได้แต่คนทั่วไปมันไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะพอมันไม่เข้าใจแบบนี้มันก็จะไปผลักไสไล่ส่งเขาจะไปเปลี่ยนแปลงเขาอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นรู้หนึ่งนะฮะมันก็เลยวนเวียนอยู่รู้หนึ่งพอรู้หนึ่งมันเป็นรู้ที่แบบไม่เข้าใจเป็นรู้แบบต้องละต้องกระทำต้องวางอะไรเงี้ยนะ รู้สองมันแบบรู้แบบเราเนี่ยเราคันแล้วก็เกาเราคันเนี่ยเราก็เกามันแค่นี้เอง
เหมือนมันอัตโนมัติใช่ไหมครับ
นะครับ มัน
ถ้าเรารู้จริงแล้วมันจะมาเป็นอัตโนมัติเลย
เราคันธรรมชาติเขาคันอย่างเงี้ยมันเห็นน่ะรู้มันก็รู้แค่เนี้ย ว่ามันคันเราก็รู้อย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปท่องไม่เป็นไรนะมันรู้อยู่แล้ว ไม่ต้องไปท่อง นะครับมีใครจะถามอะไรไหมครับ ถ้าถามเนี่ยทำจะเดินได้นะครับ ให้คนอื่นถามบ้างนะครับ
ถามได้ถ้าตอบได้ก็จะตอบถ้าไม่ตอบถ้าพูดไม่เป็นจะให้อาจารย์สมหวังช่วยเสริมคำตอบนะครับเพราะผมพูดภาษาธรรมะไม่ค่อยเป็นแต่จะเอาสภาวะมาให้อาจารย์สมหวังตอบ ครับ
มีไหมครับ
น้องถาม
น้องถามอ่ะ
คือจริงๆมันเป็นคำถามก่อนที่จะมาปฏิบัติเพราะว่าก่อนที่จะมาวันเนี้ยคือปฏิบัติมาก่อนแล้ว เออ มันเคยเจอสภาวะหนึ่งที่ความคิดอะเราไม่รู้ความคิดอะเรารู้ว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมความคิดอย่างเงี้ย แต่มันมีผู้รู้เด่นแต่มัน ไอ้สู่สู่เนี่ยมันคือความคิดแต่ไม่รู้ว่าความคิดเรื่องอะไรแต่เรารู้ว่าเข้ามาแล้วทุกข์อะเสร็จแล้วมันก็ดับลงเราก็อยู่ผู้อันนี้ถูกไหมคะ
ถ้ามันทุกข์ก็ไม่ถูก
อะไรนะคะ
ถ้ามันทุกข์ก็ไม่ถูก ถ้าเกิดรู้สองปุ๊บมันจะไม่ทุกข์แล้วเพราะมันเข้าใจไงฮะ
อ่ะมันใช่แต่หนูงงไอ้สู่อะเข้าใจสู่สู่ของหนูไหมคะ
เข้าใจมันก็ไม่แตกต่างอะไรปวดฉี่อ่ะมันก็เหมือนกันมันเป็นอาการตัวหนึ่งที่มันขึ้นมาเราไม่ต้องไปสนใจว่าเนื้อหามันเป็นไงหรอก
ปกติเราเวลาความคิดเข้ามาเราจะรู้เลยว่าเนี่ยมันคือเรื่องคนนี้คนนี้ว่ามาพูดกับเราอย่างนี้อย่างนี้ ปกตินะแต่อันนี้มันสู่สู่สู่อ่ะ
คือมันกำลังจะมันจะเริ่มต้นของอารมณ์ไงแต่เราเห็นมันก่อนไงอันนี้แสดงว่าเราเห็นเร็ว มันก็เลยดับไงมันยังไม่เป็นเรื่องราวไง คือตัววิญญาณขันธ์มันทำงานเนี่ยมันมีหลาย step นะ ที่ผมบอกไงมันมีหลาย step แบบว่าถ้าสักแต่ว่าแบบว่ามองสักแต่ว่ามองปุ๊บมันก็จบไงแต่ถ้าเกิดว่ามันตะกี้มันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็เห็น คือมันยังไม่ปรุงเป็นเรื่องราวก็เลยเราก็เลยไม่รู้ว่าความหมายจะปรุงอะไรเพราะเราเห็นมันก่อนเนี่ย เหมือนเราเนี่ยเราอยู่ในบ้านแล้วเราก็จ้องมันมีประตูอยู่6บานใช่ไหมครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเรานั่งอยู่ในบ้านนะแล้วเราก็มองไปประตูทั้ง6บานถ้าสมมติว่าโจรมันจะเข้ามาเนี่ยถ้าเกิดมันเห็นเรามันจะหนีไหมหรือมันจะเข้ามาในบ้านเราถ้าเราเห็นเขาอะ มันก็ต้องหนีก็เหมือนนี่แหละที่เราเห็นมันก่อนก็เลยหนีไงเราก็เลยไม่รู้หน้าตาไอ้โจรมันเป็นผู้ชายมันเป็นผู้หญิงมันเป็นเด็กมันใส่เสื้อสีอะไรเราไม่เห็นไง เพราะมันยังไม่เข้ามาในบ้านเราอะถ้าเกิดเข้ามาในบ้านเราปุ๊บเราถึงจะเห็นใช่ไหมไอ้นี่เป็นผู้ชายเป็นเด็กเป็นหน้าตาแบบไหนมีหนวดเครามีอะไรคือของหนูมันเร็วไง พอมันเร็วปุ๊บโจรมันไหวตัวทันก็เลยหนีไงเท่านั้นแหละ เลยหนูก็เลยไม่รู้ว่ามันหน้าตามันยังไงก็เลยก็ได้สู่อะไรนี่แหละ
อย่างเห็นน้องพูดอารมณ์มันคืออารมณ์ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
อย่างเพิ่งเกิดสดๆร้อนๆอารมณ์ที่ผ่านมา มีเรื่องเศร้ากับคนในครอบครัวนิดนึงเนาะคือทุกครั้งเวลาผมเศร้าอย่างเงี้ยผมจะร้องไห้ออกมาแบบ ไม่คิดเลยแต่ครั้งเนี้ยมันเศร้ามันเจ็บข้างในนะครับแต่มันเหมือนมีตัวอะไรบางอย่างดึงมาให้แบบว่า ไม่ต้องร้องไม่ต้องอะไรออกมาอย่างเงี้ยครับแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับคือมันเศร้านะครับแต่เศร้าแบบว่าเหมือนมีอะไรแบบเหมือนเรารู้ว่ามันเศร้าแบบ
แบบเดียวกันแบบเดียวกับน้องเขา
ใช่ครับนั่นแหละมันจะรู้เองเลย
คือโจร คือโจรยังไม่เข้าบ้านไงเราเห็นโจรก่อนโจรก็เลยเตลิดเลย อย่างเงี้ย แบบเดียวกันโจรมันยังไม่ได้เข้าบ้านเราก็เลยไม่รู้ว่าผู้ชายผู้หญิงเนี่ย นะแบบเดียวกันไอ้พวกเนี้ยมันคือความละเอียดมันเป็นขั้นๆผมก็เคยเป็น ผมเนี่ยกำลังจะปรุงอะไรขึ้นมานะมันเห็นก่อนไงพอเห็นปุ๊บเอ้ยมันปรุงอะไรเนี่ย มันเอ๊ะไง แต่นึกไม่ออกเพราะว่ามันเหมือนกับเรายังไม่เห็นมันชัดเนื่องจากว่าอารมณ์มันยังไม่ชัดไง แต่เราเห็นก่อนก็เลยเราเข้าใจเลยอธิบายให้ถูกอ่ะ คือที่น้องผมเข้าใจมันเป็นอารมณ์เขาเรียกว่าธาตุรู้อ่ะธาตุรู้มันเก่งขึ้นเนี่ยเอาเงี้ย นะพอธาตุรู้เก่งขึ้นไอ้ขโมยมันเลยเข้าบ้านไม่ได้มันก็เลยหนี ไอ้ขโมยก็คืออารมณ์มันแหละที่มันยังก่อร่างสร้างตัวไม่ได้อ่ะมันยังเข้ายังยึด เข้าไปในบ้านของเราไม่ได้ยึดพื้นที่ไม่ได้อ่ะแบบนี้เข้าใจยัง จะมีสู้สู้อีกไหม
สู้ๆอีกไหม
จะมีสู้สู้อีกไหม
ก็คือเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วจริงๆนะครับพอมันเกิดอะไรผัสสะกระทบต่างๆเนี้ย
ฮะ
มันจะมาเองอัตโนมัติโดยเราไม่ต้องไปคิดเลยว่ามึงจะมาเมื่อไหร่มึงจะมาตอนไหนมันจะปุ๊บเข้ามาดึงเราออกเลยกระทันหันเงี้ยครับ ซึ่งอารมณ์แบบเนี้ยมันคงสภาวะตลอดเลยมันมีบ้าง24ชั่วโมงผมจะอยู่ประมาณ16ชั่วโมงที่เคยแบบตื่นมา7โมงเช้าใช่ไหมอารมณ์นี้พอดูเวลาไปเลยปุ๊บผ่านไปประมาณเกือบทุ่มอ่ะ เฮ้ยเรายังเบาหวิวอยู่แต่หลังจากนั้นเมื่อทุกคนในบ้านมาพร้อมกันในบ้านหมดเงี้ยถ้าคนเยอะมันต้องมีบ้างที่หลุดถูกไหมครับอาจารย์ มันมีหลุดอยู่บ้างครับผมก็เลยแบบพยายามดูว่าเราอยู่กับเวลาอารมณ์เนี้ยกี่ชั่วโมงแต่ไม่ไปสังเกตมันนะครับแค่แบบว่าเห็นแต่ไม่คิด ถ้าคิดแล้วเราไม่เห็นมันเราจินตนาการไปเองเงี้ยครับพอหลังจากนั้นปุ๊บมันก็แบบหลุดเลยถ้าคนเยอะคือหลุดแต่หลุดไม่ใช่หลุดตลอดนะครับ1ชั่วโมงหลุดปุ๊บ3นาทีกลับมา5นาทีกลับมา10นาทีกลับมา อย่างบางครั้ง ถ้าเหมือนว่าเรารู้สองเนี่ยครับ เราพิมพ์อะไรไป หรือพูดอะไรไปโดยไม่คิดแต่ความพูดไม่คิดหมายถึงว่าไม่ได้พูดไม่คิดแบบไม่ดีนะครับพูดที่แบบว่าพิมพ์อะไรไปเราพิมพ์พูดอะไรไปอย่างเงี้ยพูดแบบ ไม่ได้คิดแต่คนที่อ่านหรือ ฟังเราอะเฮ้ยไอ้นี่ว่ากูนี่หว่าไอ้นี่ว่านี่หว่าแสดงเขาคิดแต่เราไม่คิดอะไรเลย อันนี้คือผู้พิมพ์ของสำหรับของรู้สองที่ผมเข้าใจนะครับเรามีเจตนาที่พิมพ์ไปแบบเหมือนแบบไม่คิดอะไรเลยแต่คนที่รับฟังอ่านหรืออะไรเงี้ยเขาจะคิดแทนเราแล้วมาโกรธเราซึ่งเราก็งงมาไล่อ่านอ๋อ สงสัยคนที่เขาแบบนี้เขาไม่เข้าใจที่เราพูดอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราไม่คิดอะไรเลย แต่เราพอเราออกปุ๊บ ช่างมันออกแล้วช่างมันอย่างเงี้ยครับซึ่งเราแบบ เราไม่แบบว่ามีจิตที่แบบไม่ดีจะแบบประมาณนั้นอย่างเงี้ยครับ
โอเคครับก็ขอบคุณน้องเซนนะครับ เดี๋ยวทีมทางเชียงรายอีกท่านหนึ่งนะครับ อันนี้เขาข้ามมาจากต่างประเทศเลยนะครับ ขอเชิญคุณเอนะครับคุณเอข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยนะฮะเพื่อจะมาฟังนะครับ หลักสูตรธาตุรู้ นะครับ แม่สองเนี่ยส่งมาเลยนะครับ เดี๋ยวอนาคตจะเป็นตัวแทนเราไปเผยแผ่ที่พม่านะครับ เป็นตัวแทนของเรานะครับ
ค่ะ
อันดับแรกเลยนะครับช่วยแนะนำตัวนิดนึงนะครับแนะนำตัว
อันดับแรกค่ะ อ๋ออันนี้ชื่อเอนะคะมาจากที่ ท่าขี้เหล็ก ปฏิบัติมาเนาะ ก็ตอนนี้แม่ส่งก็บอกให้ส่งมาแล้วก็ เอา ให้มาปฏิบัติฐานโดยให้มาฟังที่นี่และตอนแรกนี่ก็เอก็เคยไป เจอกับอาจารย์ครั้งหนึ่งค่ะที่ โดยสงบ ก็เลย ที่เมื่อก่อนนี่ก็มันไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ตั้งแต่ฟังอาจารย์บอกว่าเราเนี่ยอยู่มือกล้องวงจรได้ไหมเขาบอกว่าเราดูอยู่ดูก่อนไหมกล้องวงจรแต่ว่าเอ๊ะพูดไม่ค่อยชัดนะคะฟัง
กล้องวงจรกล้องวงจร
ค่ะ <laughs> เขาบอกว่าเมื่อก่อนนี่เราก็มาเจออะไรมากระทบอะไรก็เราก็มาตามเขาไปตลอดไง ว่าพูดอะไรไม่ดีก็เราก็จะโมโหตลอดใช่ๆแล้วก็มาเวลาเราอยู่ก็มาอยู่แข่งของด้วยใช่ไหมเราต้องเจอคนเนี่ยหลายแบบหลายประเทศหลายภาษาเหมือนกันบางคนบางที่ก็รู้จักบางคนก็ไม่รู้จักอย่างเงี้ย บางทีก็ภาษาก็ภาษาจีนก็มีภาษาลาวก็มีเขมรก็มีที่ฝั่งนู้นอ่ะ เป็นเนี่ยเราไม่จีนก็มี เวลารู้ก็รู้ไม่รู้ก็เอามือไม้เองเนี่ยชี้ว่าแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ย จะเอาอันนี้ก็อันนี้ ราคาก็เรา พูดไม่ได้ก็เอาที่เครือแรกเอาที่เครือแรกนี่ แล้วก็ชี้ให้ดูว่าอันนี้ไม่เป็นมือก็มือเป็นพังก็พังอย่างเงี้ยค่ะ ก็ บางคนก็มีลูกค้าก็มามีหลายแบบเนาะเขาจิตใจเขาอะ ตอนนี้ที่ไม่รู้ที่โซเนี่ยก็มากลัวเหมือนกัน โมโหเขาอย่างเงี้ย เขาพูดไม่ดีก็เราก็ ไม่พูดออกมาข้างนอกก็เราพูดในใจ แต่ที่ไปเจอกับอาจารย์นี่ก็ที่ในใจก็ไม่พูดแล้ว ที่เขาพูดที่จบเขาพูดเสร็จเราก็จะจบไปที่นี้เลยมันไม่คิดต่อเลยแล้วก็มันไม่ไป สถานการณ์อะไรก็มันไม่มีแล้วอย่างเงี้ย ก็จะจบเขาพูดมาลาไม่ดีก็จบไปตรงนั้นไม่ต้องไปคิดต่อแล้วไม่ต้องไปโมโหไม่ต้องไปต่อแล้วอย่างเงี้ย เขามาซื้อของก็เหมือนกันเขาต่อว่าราคานี้ได้ไหมไม่ได้ที่ได้ก็เท่านี้เขาจะเอาก็เอาไม่เอาก็ให้จบไปตรงนี้ก็ไม่ต่อไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เขาคนที่พูดมาไม่ดี ก็ให้จบที่พูดเนี่ยเราก็ไม่ต่อไม่จบที่ อะไรอ่ะ ไม่ไปต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยแบบนี้
คุณเอะ
ก็ ค่ะรู้สึกว่าแบบนี้มาเบาขึ้น
อาทิ เบาขึ้นเนาะ
แล้วเบาแล้วก็
อ่า
ไม่ไปต่อ
อ่า
แล้วก็มาแม่ จินตนาการอะไรก็มันไม่มีแล้วไงคะ
ไม่จินตนาการ
ใช่ไม่จินตนาการอะไร
เดี๋ยวอธิบายภาวะรู้สองหน่อยว่าตอนที่เราอยู่ณปัจจุบันอย่างเงี้ยเราอยู่ยังไงครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็มาว่าอยู่ตลอด
ภาวะรู้สองจะเป็นว่างๆเนาะ
ค่ะ ใช่มาว่าแล้วก็มันไม่ไปคิดอะไรความคิดก็มันไม่เข้าเข้าก็มือเวลาว่างสักอย่างนี้มันไม่มีอะไรจะเข้านะแต่ว่าเราพูดนี่ก็อาจจะพูดออกมามันไม่เป็นอย่างเงี้ย
จะเป็นว่าง อืม
แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันว่างนะ
อืม
คนที่มาพูดไม่ดีมาด่าก็เวลาว่างเนี่ยมันไม่ไปเข้าข้างในแล้ว
อืม
เพราะมือกับว่าลงมาผ่าก็เขาก็พาไปเลยอย่างเงี้ยแบบนี้
อ๋อ
ก็รู้สึกอย่างนี้นะ
อืมอืม
ไม่ใช่ว่าเมื่อก่อนนี่คงมาบวชเนี่ย จริงๆเขาบอกว่ามันไม่กลัวมันปีแบบไม่ได้กลัวอยู่ ที่มันไม่ว่านี่มันไม่เข้ามานี่นะ จะต้องกลัวอยู่แล้วจีเนี่ยเขาจะต้องลากไปแล้วนิดหนึ่ง เย็นไว้ก็ลากไปอีกแล้ว แต่ว่าเวลาเอาว่าเนี่ยมันไม่ลากจริงๆ
อืม
เขาจะจบไปตอนนี้เลย
มาจบปัจจุบันนะจบปัจจุบัน
ใช่ ใช่
พอเรื่องใหม่ปุ๊บก็เป็นแต่ปัจจุบันใหม่
ใช่ค่ะ
ไอ้ปัจจุบันอดีต
เขาจะมาปุ๊บเขาก็สมมติว่าพี่คนนั้นเขาพูดมาไอ้แบบหนึ่งใช่ไหมคะ เขาก็พี่ผู้คนนี้พูดจบเขาก็จะจบไปตอนนี้เลยเขาไม่ลากมาแล้วแล้วอีกคนหนึ่งพูดก็เขาก็จะมาพูดก็ฟังเสร็จแล้วก็มาจบตอนนี้อย่างเงี้ย มันไม่ตอบไปว่าเอ้นี่พี่คนนี้เขาพูดอย่างนี้นะ เนี่ยพี่รู้ไหมเขาพูดอย่างนี้นะมันไม่ตอบแบบนี้แล้วค่ะ อย่างนี้เขาจะตอบ พูดดีก็แล้วแต่พูดไม่ดีก็แล้วแต่เขาไม่ตอบต่อแล้วไงคะเขาจะจบไปตอนนี้เลย
คือไม่สนใจว่ามันจะพูดจะพูดแบบพอใจไม่พอใจเราก็อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงไอ้ว่างๆเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
ใช่ไหม มีใครจะถามอะไรไหมครับ
ค่ะ
ถามนิดนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณเอ๋ขายของใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอมันว่างๆแล้วต่อไปนี้คุณก็เลยไม่ตื้อให้ลูกค้าซื้อของ ฮะ
ไม่
ถ้าเกิดเข้ามาต่อราคาคุณบอกว่า ไม่สนใจละ
ไม่ใช่ไม่สนใจ
ไม่เอาก็อย่าเอา
ค่ะเอาไม่ใช่แบบนั้นค่ะ
อ่า
ไม่ใช่อย่าเอาก็อย่าเอาไม่ใช่แบบนั้นค่ะสมมติว่าเขาราคาเนี่ยเราก็ตั้งไว้อยู่แล้ว
ค่ะ
และสมมติว่าไอ้เก้าอี้นี่เราจะขาย12,000ใช่ไหมคะเขาก็ว่า11,000ได้ไหม12,000เราก็ลดได้1,100เราก็จะลดได้แค่1,100ก็ลดอินเวซี่อย่างเงี้ยเขาก็เหมือนกับว่ามัดตุจิกอะลดให้เธออย่างเงี้ย
ค่ะ
แบบนี้เราก็บอกว่าเท่านี้มันไม่ได้แล้วนะเราลดได้เท่านี้ ใช่ไหมเรารู้ว่าอันนี้ก็มาขาดทุนอ่ะ
อืม
ขายของจะขาดทุนเนี่ยจะขายได้ไหมคะ ขายไม่ได้เราก็จะต้องเอาละทองมันมี
อืม
มีเพื่อก็มี โครงการก็มี เราก็ใช้มีค่าใช้จ่ายก็มี เราจะต้องมีเพียงพอจะต้องเอาให้เพียงพอว่า เราจะต้องอยู่ให้ได้อย่างเงี้ย ค่ะมันไม่ใช่ว่าไปบอกเขาว่าคุณจะเอาเอาไม่เอาก็ไม่ต้องไม่ใช่แบบนี้พูดให้เขามาพอใจค่ะ
อืม
เราเวลาจะต่อกับลูกค้าก็เราก็จะต่อให้ไอ้พูดยังไงอ่ะลูกค้าก็มือพระเจ้าเหมือนกันใช่ไหมมาเป็นเขาจะต้องเอาไว้ให้เรามาเป็น
คือ
จะพูดยังไงอ่ะ
เรียกว่าธุรกิจก็ยัง
ใช่ธุรกิจ
ไปได้อย่างดีไม่ใช่ว่า
ใช่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ว่าไล่ใส่ส่งเขา
อ่า
ใช่ค่ะ คงไม่เอาก็ไม่เป็นไรเราไม่ขายก็เราไม่อวดไม่ใช่แบบนั้นค่ะค่ะแล้วก็มือก็ว่าเราขายได้เท่านี้ใช่ไหม
อ่า อ่า
เท่านี้ก็รู้ไม่ได้แล้วนะของตัวนี้ก็คือบริษัทของก็คือเราก็ต้องอธิบายให้เขาแล้วก็ค่าขนส่งอะไรก็ตัวนี้ก็มาแพ้คืออย่างเงี้ย ก็เลยอธิบายให้เขาบางคนเขาเข้าใจบางคนก็เขาเคยซื้อปีก่อนปีก่อนละ ตอนนี้ผ่านไป2 ปีละเอาให้ราคาเดือดได้ไหมอย่างเงี้ยพอเราก็บอกไม่ได้แล้วค่ะ อะไรอะไรก็คือหมอเราก็ต้องคือเราไม่คือเราก็อยู่ไม่ได้ค่ะ ค่ะต้องอธิบายอย่างเงี้ย
อ่ะ
ค่ะ ก็จะต้องใช้เหตุผลด้วยใช้มือ
นี่ ใช้รู้สองด้วยนะต้องใช้รู้สองด้วย
กับหู ใช่ใช่ค่ะอย่างเงี้ย
ใช้ปัญญาในการพูดเนาะไม่ให้เขา
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าผิดหวังหรืออะไรเนาะ
ค่ะ จะต้อง มันไม่ใช่ว่าเขาไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร อย่างนี้ก็ไม่ได้
อันนั้น
เราก็จะต้อง พูดยังไงอ่ะ
ง้อลูกค้าอยู่
จะต้องงออยู่ลูกค้าเนี่ยก็เป็นพระเจ้าอยู่อ่ะเขาจะต้องมาซื้อของเราอ่ะแล้วไม่อย่างนั้น1 เดือนก็ไม่มีขายอะไรก็เราก็จะเอาอยู่ยังไงอ่ะใช่ไหมคะ เขาก็ลูกค้ามาก็เราก็จะต้องต้อนรับเขา เขาไม่ซื้อไม่ได้ก็เราต้องอธิบายให้เขาว่าอย่างนี้อย่างนี้บริษัทก็คืออย่างนี้อย่างเงี้ย ก็ส่งมาก็เขาก็ซื้อนะไม่ใช่ว่า <laughs> ไม่ใช่ว่าออกไปเท่าไหร่นะเขาซื้ออยู่
อืม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีคำถามไหมครับ
ไม่มีค่ะแต่เดี๋ยวขอเอาไปพูด
อ่ะอันนั้นก็ขอบคุณ คุณ เอ๋นะเดี๋ยวเชิญน้องธัญญาอะไรต่อ
ไม่ได้มีอะไรจะพูดนะคะ แต่ว่าขอ confirm แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลยค่ะ ว่าจริงๆก็อยู่ กับคือเคยคลุกคลีกับทั้งสองคนนะคะ แล้วก็ เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงมากเลย เพราะอย่างพี่เอ๋เนี่ย แต่ก่อนนี้ก็จะเป็นคนใจร้อน แล้วก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วค่ะแล้วก็มาเจออีกทีก็รู้สึกว่าเปลี่ยนไปจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ น่าจะเป็น การันตีได้แล้วเนาะ <laughs> ว่าเป็นตัวแทนของอาจารย์สมหวังไปเผยแพร่ได้ค่ะ
เดี๋ยวไป train พิเศษเลยนะครับ
ไปเทรน
train พิเศษ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องเซนนะคะว่า มันตอนนี้น้องก็แบบว่าเดินทางนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้ว่าคิดดี ทำดีดีแล้วก็ทำต่อไปสู้ๆค่ะ <laughs> ค่ะไม่มีอะไรจะพูดเนี่ยค่ะให้กำลังใจน้อง
เดี๋ยวไหนๆก็ขึ้นมาแล้วนะ
ค่ะ
เพราะว่าแม่สองเขารออยู่เดี๋ยวจะสัมภาษณ์นี่แหละต่อจากนี้แหละ
อ๋อ
ให้อธิบายรู้หนึ่งกับรู้สองเอารู้หนึ่งก่อนที่ตามความเข้าใจของเรา
อ๋อ รู้หนึ่งใช่ไหมคะตามความเข้าใจ ก็รู้หนึ่งก็คือการปรุงแต่งและไหลไปกับสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็น ตาทางตาทางหู อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือภาษาทุกอย่างอะค่ะ
อ่ะ
อันนี้คือรู้หนึ่ง
ครับ อ่ะรู้สองรู้สองที่เราต้องที่เราเรียนรู้กันนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยรู้สองเนี่ยอธิบายหน่อย
รู้สองก็คือแบบว่าเหมือนแบบ มันอยู่ข้างในข้างในนะคะมันมีอยู่แล้วค่ะแต่ว่า มันก็จะถ้าเราอยู่กับรู้สองเนี่ยเราก็จะไม่ ปรุงแต่งต่อไปคือไปตามไหลไปตามรู้หนึ่งอะค่ะอาจารย์
ครับ
มันก็จะว่างแบบว่าเบาอะค่ะ
ล
เรียกว่าแบบเบา
องยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับในอาจารย์ที่ว่าเราเจอรู้สองแล้วเนี่ยเราเคยแต่ก่อน
ๆยกตัวอย่างไม่รู้ผิดถูกนะคะ
ได้
อย่างเช่น เรื่องของเพื่อนแล้วกันค่ะ
เพื่อน
ก็ อย่างเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะคือตัวธัญญาเองก็จะเป็นคนแบบว่าพร้อมไฟอะไรเงี้ย <laughs> พร้อมบวกมากอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่า สมมุติว่าอย่างเหตุการณ์ที่ สดๆร้อนๆนะคะก็คือก็จะมีคนมาพูดว่า เฮ้ยแบบ ไอออยอ่ะแบบ มันว่าให้แกอย่างเงี้ยแกแบบ อีกกลุ่มนึงเขาแบบว่า ดูแกแย่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะโทรไปเคลียร์เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> คือปรุงแต่งไปแล้วว่าจริงไม่จริงไม่รู้แต่ว่าเราก็จะเคลียร์เดี๋ยวนั้นอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือแบบเอ๊ะ เหมือนมันก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าเขาจะเข้าใจยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ปล่อยเขานั่นเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของธัญญาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ว่าคิดจะต้องแบบว่าเอาความจริงหรืออะไรเงี้ยค่ะไม่ตัดจบตรงนั้นเลยว่าแบบ เสียเวลาอะไรเงี้ย
อืม
ประมาณนั้นไม่รู้ว่ายังไงขอคำแนะนำด้วยค่ะ
ก็จะเหมือนกับเอ๋เนาะที่ว่ามันผ่านแล้วก็ผ่านไปอย่างเงี้ยเหมือนลมพัดที่เขาอธิบายเนาะ
อาจารย์
ตัวรู้สอนมันจะไม่ตัวไม่ยึดนั่นแหละนะมันจะรู้มันจะเข้าใจมันจะสักแต่ว่าหมดเนาะ
อ๋อค่ะสาธุค่ะ
มันจะไม่ไปยุ่งกับอารมณ์อ่ะนะ
เพราะว่าแต่ก่อนนี้ก็คือจะแบบว่า ยังไง
อืม
เธอว่าฉันเหรอออยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็บอกว่า พูดมาพูดความจริงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือบางทีเรา คิดคือแบบก่อนหน้านี้นะก็ไม่คือจะเอาความจริงจากเขาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรหรอก มันก็
คือ
ปล่อยไปตามนั้นนะคะก็ตัดจบที่เราดีกว่า
คือ อ่า คือ
<laughs> อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
คือรู้หนึ่งจะไปแก้ข้างนอกจะไปแก้คนนั้นแล้วมันแก้ได้ไหมครับถ้าเกิดไปแก้ไอ้คนที่หนึ่งแก้เรียบร้อยไอ้คนที่สองอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ใช่
คือไอ้รู้หนึ่งเนี่ยมันจะไปแก้ข้างนอก จะไปให้คนข้างนอกเนี่ยจะมาดีกับเราจะไม่ต้องมาพูดจาไม่ดีกับเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมันทำได้ไหมครับอย่างนั้น
งั้นอย่างนั้นถ้าคนแบบ100คนไม่ชอบหนูหนูก็ต้องไปเคลียร์ทั้ง100 คนอย่างเงี้ยถูกไหมฮะ
ใช่ถูกแล้วเพราะฉะนั้นเราเคลียร์ในใจเราแค่ใจเดียวก็จบแล้วใช่ไหมครับแค่เข้าใจรู้สองปุ๊บก็จบใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จบค่ะ
เพราะว่ามันปรุงแต่งจากรู้สองใช่ไหมฮะไอตัวรู้หนึ่งแล้วเราเข้าใจรู้หนึ่งเนี่ยแค่ตรงนี้ก็จบก็จะเป็นรู้สองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
โอเคมีใครจะถามเลยไหมครับ นะแสดงว่าทุกคน
ก็ไม่รู้ถูกผิดไม่รู้นะคะแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะเหมือนว่าพูดสภาวะอย่างก็เล่าที่ให้อาจารย์
ก็ถูกแล้วครับถูกแล้ว
ฟัง
เพราะรู้ไอ้ตัวรู้หนึ่งเนี่ยมันจะไปรู้จะไปแก้ชาวบ้านเขา
มันยากไงอาจารย์บางทีแบบว่า
นะจะไปแก้มันทำไม่ได้หรอก
ใช่ค่ะ
ทำไมรัฐบาลไม่ดีทำไมนายกไม่ดี ทำไมแฟนเราไม่ดีลูกเราไม่ดีอะไรเงี้ย
แล้วพรุ่งนี้มันจะมีตัวกระตุ้นแบบอย่างออยมาพูดอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวไอ้ใหม่คนชื่อใหม่มาอีกละ
ใช่ใช่
เนี้ยคือแบบบางทีมันเหนื่อยอาจารย์
เออ
<laughs> มันเหนื่อย
ไปเคลียร์คนที่หนึ่งอ่ะคนที่สองมาด่าเลยแล้วอ่ะไปเคลียร์คนที่สองคนที่สามก็ด่าเรามันไม่จบใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันไม่จบ
ต้นตอคือเราไปยึดเอง
คือการแก้ที่ง่ายที่สุดหนูว่ามันเป็น แก้ที่ตัวเองดีกว่าค่ะมันง่ายอ่ะเราจะรู้ตัวเองดีกว่า
อืมใช่ถูกแล้วใช่ คือการแก้ก็คือการเข้าใจว่ามันมีธรรมชาติที่มันรู้แล้วก็ธรรมชาติตัวนี้มันรู้อย่างเดียวมันไม่ยุ่งอะไรกับใครเหมือนกล้องวงจรปิดมันก็จบแล้วไง
อื มค่ะอาจารย์
มีใครจะถามอีกไหมครับ คุณแม่พอใจไหม พอใจไหม เออ จะได้ไม่ทะเลาะกันเนาะ จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันแล้วนะ
เพราะว่าเป็นคู่ปรับกันเหมือนกัน <laughs> ที่เคยเล่าให้อาจารย์ฟัง
เออ
สาธุค่ะสาธุ
แล้วเขา เข้าใจดีด้วยนะเขาเข้าใจแล้วเนาะเออ